สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อคอนเทนต์ สะสมแต้มบุญไว้เลี้ยงตัวกันค่ะ กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นบุญอันสูง เราต้องผ่านการเกิดเป็นเดรัจฉาน ต้องสั่งสมบุญไม่รู้กี่ร้อยภพกี่ร้อยชาติ อย่าทำให้ชาติหน้าต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานอีกเลยค่ะ มา ตามติดดูคนโสดและ คนมีคู่นะคะ มีนธาตุน้ำคนโสดค่ะ อ่า The Chariot ค่ะ The Fool The Death เจ็ดใบนะคะ พระสังฆราชค่ะ เด็กถือถ้วย The Moon แปดไม้ เมื่อจอม อัศวินนักรบปรากฏ คำว่ายอมแพ้อุปสรรคโชคโชคชะตาย่อมไม่มี นักรบผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาการเดินทาง เกิดที่หนึ่งไปได้ดีที่นะ การเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทน การงานอาชีพ ก็ได้ลันลาทำการงาน ศิลปะการท่องเที่ยวพบผู้คนสัญจรไปมานะชีวิตลันลานี่ก็ โสดอิสระมีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบผูกมัดนะคะ อย่าได้แคร์ค่ะเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกินลือกินดื่มสังสรรค์หันษาไปด้วยก็ได้มี อะไรใหม่ๆมีความร่าเริงสดใสเหมือนเด็กน้อยลันลานะคะการงานการสังคม พบกับผู้คนมวลชนต่างที่ต่างถิ่นแวะเวียนไปมาโครงการนี้ ก็ มี ความสุขสนุกสนานในแต่ละวันที่ผ่านไปนะคะการผจญภัยอย่างก้าวแต่ละก้าวในแต่ละวันนี้มีประสบการณ์มากมายกับคนโสด นะตายแล้วฟื้นเกิดใหม่ กี่ร้อยภพกี่ร้อยชาติก็หวนกลับมาที่แห่งหนตำบลเดิมนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคนเกิดที่หนึ่งมาได้ดีที่เป็นคนหน้าตาเครียดจริงจังจริงจังมากนะคะ ผ่านร้อนหนาวมา ตัวเองเลยค่ะพระหัตถ์ราชาโชคมีโชคดังราชาการงานด้วยทำงานทางด้าน การต่างประเทศนะงานทางด้านการแพทย์งานตารางรูทีนงานประจำ ได้การเงินผล ตอบแทนลาภผลทางไกลนะได้ทำการงาน วิชาความรู้งานอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร ก็ตนเองก็จริงจังมุ่งมั่น กับ สิ่งนี้แต่ก็มีเหตุการณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงไปก็ห่างกันไปไกลก็เป็นเพียงอดีตที่ ยังคงเฝ้าคิดถึงนะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านเคลื่อนคล้อยไปก็ขยายผลออกไปไปที่การงานค่ะ งานนี้ก็ งานทางด้าน สีเทาๆบ้างนะเพื่อ การงานได้มีกินมีใช้นะคะ คนโสด เป็นผู้ มีการเงินรายได้จากต่างที่ต่างถิ่น ประสบความสำเร็จ กับชีวิตนะคะ แต่มาเจอเหตุการณ์ในปัจจุบัน ชาตินะคะก็แก้ไขไป ก็ ไม่ตกเป็นเหยื่อแล้วค่ะ มีสติก็เกิดปัญญานะไม่ปล่อยให้จิตใจไหลไปกับอารมณ์นะจิตปรุงแต่งนะห้ามความคิดชีวิตจิตก็เปลี่ยนค่ะ นะอยู่ที่จิตใจของเราค่ะควบคุมได้ ก็ ชีวิตก็อิสระได้ทำงานการฟรีแลนซ์นะ มีการลงทุนไปสู่การงานการสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ตายก่อนตายจริงนะคะ กาลเวลามาบอกให้รู้สิ่งที่คนโสดจะนำติดตัวไปได้ก็คือสร้างผลงานทิ้งเอาไว้บนโลกใบนี้ค่ะ บริหารความคิดที่ มีเจียวดวงจิตที่เข้มแข็งแล้วค่ะ เป็นนักต่อสู้ชีวิตผู้ไม่ยอมแพ้ กับอุปสรรคปัญหานะกับการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเป็นไปตามกาลเวลาค่ะชีวิตก็เดินหน้า สร้างผลงานต่อไปคนโสดชีวิต ผจญภัยเริ่มปัดเริ่มต้นใหม่ในแต่ละวัน เขาหน้าตาเครียดเป็นเรื่องธรรมดานะ คนโสดฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนี้ก็ได้ เป็นบุคคลในตำนานชื่อเสียงไม่คงอยู่นะการเงินได้มาจากตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงใช้เวรกรรมจบไปแล้ว ได้เงินก้อนโตกลับมาเพื่อต่อยอดชีวิต ก็ยังคง เดินหน้าต่อไปสู่การลงทุนในสถานที่ใหม่ๆแม้จะเงียบกริบไปบ้างแต่ก็ โชคดีมีการเงินนี้สนับสนุนให้กินได้ใช้อีกยาวนาน เป็นความหวัง การเงินจากธุรกิจโรงเรือนโรงแรมโรงงานนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าในเรื่องของคู่ก็ คุยกันก็ขัดคอกันรักทางไกลรักต่างถิ่นรักออนไลน์ก็มีปัญหา กับคนอ่อนวัยกว่านะคะ ไปเจอแล้วก็ได้พบว่าเป็นบุตรหลานบริวารที่ มี ความรุ่งเรืองก้าวหน้าสดใสนะคะ มีครอบครัวแล้วตนเองก็ได้ ร่วมยินดีกับความสำเร็จ คนโสด ได้สอดส่องดูแลก็ขยันหาการเงินผลประโยชน์ตอบแทนต่อไปช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนขยันให้เหงื่อออกกายเข้าไว้ แม้ ห่างกายก็ยังสอดส่องทาง คลื่นเทคโนโลยีสื่อโซเชียลมีเดียได้นะช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนขยันงานขยันต่อไปผลตอบแทนก็คือการเงิน เป็นคนขยันค่ะ อัศวินนักรบ กล้าขยัน เคลื่อนไปข้างหน้ามีโลกส่วนตัวสูงก็อยู่กับงานนะคะ เป็นคนที่ มีชื่อเสียง ด้าน วิชาการความรู้นะในหลักแหล่งได้มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้สดใสเบิกบานนะคนโสด มีความอิสระ มีโลกส่วนตัวค่ะ ยินดี กับสิ่งที่ตนเองมี ยินดีกับญาติมิตรในสิ่งที่เขาได้ค่ะ อันนี้ก็สะสมแต้มบุญไว้เยอะแล้วนะคะเพราะว่าลันลาแล้วค่ะ ปล่อยวางไม่ผูกมัดนะคะ ไปดูที่คนโสดค่ะ เออคนมีคู่ค่ะ มุกออนไปข้างหน้าค่ะ กับโครงการโครงการงานทางไกลค่ะงานทางด้านยินดีบริการรับใช้ค่ะ ได้ไปทำงานแห่งคนตำบลไกล อันนี้บุญเก่านะคะของคนโสด เป็นคน รักสวยรักงามนะคะไม่ชอบอะไรที่ร้ายๆค่ะ รักคนที่ ที่สวยที่หล่อที่งามนะคะ รักแล้วก็ตนเองก็ได้ทำการอาชีพงานตารางรูทีน งานทางด้านวิทยากรสมัยใหม่นะลันลาค่ะ มีไอเดียแปลกใหม่นะคะมีมุมมอง โลกส่วนตัวสูงนะคะ คนมีคู่นี้ถ้าจะแต่งงานแล้ว ถ้ายังคงใช้ชีวิตสมถะพอเพียงก็จะเลี้ยงดูปูเสืออีกฝ่ายก็คงจะลำบากนะ ก็ต้อง มีเหตุการณ์ในถอยห่างออกไปทะเลาะวิวาทนะเพราะรับผิดชอบอีกฝ่ายยังไม่ได้ค่ะ เขาคนนั้นก็คง ต้องห่างหายกันไปไกลนะ เป็นเพียงมิตรภาพทางไกลค่ะคนมีคู่ค่ะ เป็นคนที่ ใจร้อนนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ยังคงหงุดหงิดใจร้อนวู่วาม แยกย้ายกันไปเพราะความ ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะ พระพฤหัสราชาโชคมีโชคดังราชาชาวมีนนะคะ เกี่ยวข้องการเงินผลประโยชน์ตอบแทน ก็ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนการงานการสังคม ทางไกล ไปพบกับมิตรทางไกล ก็แยกย้ายห่างกันไป เพราะว่าไปพบกับคนที่ รักสบายนะคะ ให้ผลประโยชน์ตอบแทน พอเพียงค่ะ ไม่พอกินไม่พอใช้ค่ะ นะ นะนะเคยถามบ้างไหมว่าชาวมีนมีการเงินในบัญชีเก็บออมเท่าไหร่มี มีน้อยนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เหน็ดหนักเหนื่อยยากเหน็ดหนักเหนื่อยยากกว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ต้องพึ่งตนเองแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะ พึ่งพาตนเองได้ก่อนถึงจะเป็นที่พึ่งของคนอื่น ถ้าจะแต่งงานผูกสมัครรักใคร่ มีครอบครัวเล็กๆร่วมกันคนโสดก็คงต้องมีการเงินเก็บออมซะก่อน จึงจะมีพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือน จึงจะขยายผลขยายความสัมพันธ์ออกไปเนี่ย อันนี้ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวก็ คน มีคู่ เขาก็เลือก การเงินที่มั่นคงก่อนจึงจะมีคู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ